สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับทุกท่านเลยนะครับรวมไปถึงพี่น้องในกลุ่มด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยออมสินนะครับผมงวดประจำวันที่สิบหกนะครับเดือนห้า สองพันยี่สิบสามนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับผม ก็สำหรับแนวทางของเราในงวดที่แล้วนะครับของเรา นะครับ มาในรูดแปดนะครับตัวเจาะไม่มานะครับพี่ๆตัวเจาะไม่มาเนาะในงวดที่แล้วเน้นแปดหกออกแปดห้านะครับ ในงวดที่แล้วเนาะ ใครวิ่งรูดที่แปดนะครับพี่ๆเข้าไปที่แปดห้านะครับสายรูดนะครับ ก็งวดที่แล้วเข้ามาเลขหามเนาะเก้าเก้าหนึ่งนะครับของเรามีแค่แปดตัวเดียวนะครับ ส่วนแนวทางในงวดนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดเนาะได้แนวทางตัวเด่นนะครับจากผมนะครับหรือว่าจากอาจารย์ท่านอื่นเนาะนะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับรับรองว่าบ้านนี้เข้าไปแล้วดวงเฮงดวงปังนะครับพี่ๆก็มีพี่ๆสมาชิกหลายท่านนะครับเข้าไปแล้วก็รับโชคกันนะครับ ในงวดนี้นะครับพี่ๆในงวดนี้ ในงวดนี้ผมได้เลขห้านะครับ เลขสาม เลขหก เลขสอง และก็เลขสี่นะครับ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับพี่ๆเนาะหวยออมสินนะครับแปดเดินแปดเดินสี่งวดแล้วนะครับพี่ๆแปดเดินสี่งวดติดนะครับเนาะท่านใดชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะว่าในงวดนี้ผมไม่มีแปดนะครับในสูตรคำนวณไม่มีแปดเนาะแต่ว่าข้อมูลลึกๆก็คือแปดเดินสี่งวดแล้วนะครับ ส่วนตัวประกบคู่นะครับในงวดนี้ผมได้นะครับพี่ๆตัวเด่นที่ผมได้นะครับในงวดนี้ผมได้ ห้า แล้วก็สามนะครับพี่ๆห้าแล้วก็สามนะครับ ห้าแล้วก็สามนะครับผม ตัววิ่งนะครับ ในงวดนี้ตัววิ่งผมให้วิ่งไปที่ห้านะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขสาม นะครับผม ตัวประกบคู่ก็จะมีสามสอง สามสี่ สามหก ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหกนะครับผม สามตัวนะครับพี่ๆสามตัวก็จะเป็นในที่ ห้าสามสี่ สามห้าหกนะครับ นี่เลยนะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าชื่นชอบยังไงแล้วค่อยใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะสำหรับแนวทางหวยออมสินในงวดนี้นะครับผมก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ